ฮัลโหลเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise Accessory หรือเครื่องประดับเนี่ย เป็นหนึ่งสิ่งเลยที่จะช่วยให้การแต่งตัวของเราเนี่ย ดูพิเศษ ดูไม่ธรรมดา และ complete มากขึ้น แต่ก็ยังมีไอเสือบางคนที่มองว่าเฮ้ย การใส่เครื่องประดับเนี่ย มันจะไม่ดูแบบผู้หญิงเกินไปเหรอ หรือสำหรับบางคนเนี่ยก็ใส่เยอะมันจนเกินไปเลย ซึ่งผมเคยเป็นหนึ่งในนั้น วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาบอกกฎบอกเคล็ดลับ ในการใส่เครื่องประดับในการใส่ accessory ที่จะทำให้คุณดูดีมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเลย ผมขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยผมลงคลิปช้า หลังจากนี้เนี่ยผมสัญญาด้วยเกียรติของ ลูกพ่อเสือแล้วกันอะ ว่าผมเนี่ยจะลงคลิปให้บ่อยขึ้น แล้วก็ให้ตรงเวลามากขึ้น เพราะฉะนั้นก็วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามผมก็อย่าลืมด้วยไปกดปุ่ม subscribe ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างๆกันด้วยเพราะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดข้อที่หนึ่ง match สีของหนังให้เข้ากัน คือเครื่องประดับของผู้ชายแรกๆเลยที่คุณนึกออกคืออะไร ถูกต้องก็คือนาฬิกา หรือไม่ก็พวกเข็มขัด ดังนั้นมันสำคัญนะครับที่คุณจะ match สีของหนังเนี่ยให้มันเข้ากัน คือคุณอาจจะเคยได้ยิน หรือบางคนเขาอาจจะแนะนำว่าเฮ้ยเวลาที่ใส่เครื่องประดับเนี่ยคุณต้อง match พวกเครื่องเงินเนี่ยให้มันเข้ากัน เช่นสมมติว่าคุณใส่แหวนเงินอย่างนี้เนี่ยคุณก็ควรที่จะใส่ตุ้มหูเงิน ใส่สร้อยเงิน ใส่นาฬิกาเงินด้วย แต่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นมากมายที่คุณจะต้อง match พวกเครื่องเงิน ให้มันเป็นสีเดียวกันหมด แล้วผมว่าการที่เราจะมา mix and match กับสีอื่นๆบ้างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โอเค แล้วมันก็เป็นอะไรที่สนุกดีอะส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าการที่เราจะ match พวกเครื่องหนังเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญกว่า เช่นสมมติว่าคุณใส่รองเท้าหนังสีน้ำตาลเนี่ยคุณก็ควรที่จะ match รูปแบบหนังของเข็มขัดและนาฬิกาเนี่ยให้มันเป็นสีน้ำตาลหนังมันเช่นเดียวกันนะคือคนลองคิดดูสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่รองเท้าสีดำ แล้วคุณใส่นาฬิกาสีขาวเข็มขัดสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะดูแปลก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะใส่พวกเครื่องประดับที่มันเป็นหนังเนี่ยก็ควรที่จะ match อย่างน้อยๆเนี่ยให้มันอยู่แบบโทนเดียวกัน หรือว่าแบบเฮ้ยรูปแบบเดียวกันอ่ะข้อที่สองจำนวนที่เหมาะสม สมัยนี้เนี่ยเพลงแรปกำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลย และพอเวลาที่เราเห็นแรปเปอร์เราจะนึกถึงอะไร เครื่องประดับของเขา คือเขาจะใส่เครื่องประดับเท่าที่มันจะเยอะได้ เท่าที่เขาจะบรรจุเข้าไปได้ในร่างกายของเขาอะ ซึ่งในความเป็นจริงในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันไม่ได้ดูเท่ มันไม่ได้ดู cool เลย ถ้าเกิดว่าคุณใส่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันดูว่าคุณเป็นคนที่พยายามมากจนเกินไปอะและผมจำคำพูดหนึ่งของโคโค่ชาแนลได้ ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านส่องกระจก และถอดเครื่องประดับชิ้นหนึ่งของคุณออก คือหลายๆคน ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น ที่มองว่าเฮ้ยยิ่งเราใส่เยอะเนี่ยมันยิ่งดึงดูดสายตาของคนอื่น คือใช่มันดึงดูดสายตาคนอื่นได้ แต่มันไม่ใช่การดึงดูดสายตาที่คุณต้องการหรอกเชื่อผมเถอะอ้าวฟีฟ่าแล้วยังไงล่ะที่มันจะเหมาะสม พอที่จะบอกจำนวนบอกแบบอธิบายรายละเอียดได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการแต่งตัวของคุณสไตล์การแต่งตัวของคุณเนี่ยมันประมาณไหน ถ้าเกิดสไตล์ของคุณเป็นแบบว่าเฮ้ยคลาสสิกคลาสสิก gentleman หรูๆอะไรแบบนั้นเนี่ยการที่คุณใส่แบบเฮ้ยนาฬิกาสักเรือนหนึ่งแหวนสักวงหนึ่งแหวนแต่งงานสักอีกสักวงหนึ่ง ประมาณนี้เนี่ยก็พอแล้ว หรือคุณอาจจะเพิ่มกิมมิคใส่ที่หนีบไทอาจจะเป็นใส่ cufflink อาจจะเป็นใส่อะไรอ่ะเขาเรียก tie bar อะไรแบบนั้นเนี่ยมันจะสามารถที่จะโชว์ความใส่ใจในการแต่งตัวของคุณได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณออกแนวแบบ grunge หรือแบบ rocker rocker สักนิดนึงเนี่ยคุณก็อาจจะใส่เพิ่มเข้าไปสักนิดนึงก็ได้ เช่นแบบอาจจะเป็นการที่คุณจะใส่แหวนสัก สองสามวง ใส่สร้อยคอ ใส่ตุ้มหู แว่นตาสร้อยข้อมืออะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็จะ match กับลุคของคุณ match กับการแต่งตัวของคุณเนี่ยหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นแนวแบบเฮ้ยเด็กบอร์ดแบบ street street สักหน่อยเนี่ยคุณก็อาจจะเพิ่มเข้าไปสักนิดหนึ่งเช่น คุณอาจจะใส่แหวนสักสองสามวงสร้อยคอสักสองเส้นใส่ตุ้มหูที่มันดูแบบไม่เยอะจนเกินไป ใส่นาฬิกา อะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็โอเคแล้วอะมันก็จะสามารถที่จะรักษาความ balance ระหว่างการแต่งตัวของคุณและเครื่องประดับของคุณได้ ข้อที่ สาม ขนาด คือเรื่องไซส์หรือขนาดเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งสิ่งเลยที่หลาย ๆ คนชอบที่จะมองข้ามคือมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณ ลืมคำพูดเมื่อกี้ของผมไป คือสำหรับผู้ชายเนี่ยชอบที่จะใส่อะไรที่มันใหญ่เกินไปอ่ะ เช่นอาจจะเป็นแบบเฮ้ยนาฬิกาที่มันมีหน้าปัดเรือนใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเร่อหรือแม้กระทั่งแหวนที่มันมีหัวแหวนที่แบบเฮ้ยสองร้อยเมตรไม่เห็นมึงแต่กูเห็นแหวนมึงก่อนแล้ว อะไรประมาณนั้น ผมเนี่ยอยากจะให้คุณ จำเอาไว้ให้ดีว่าความเรียบง่าย คือกุญแจสำคัญของความงดงาม เพราะฉะนั้นคุณก็ควรเลือกขนาดให้มันเข้ากับตัวคุณนะเช่นสมมติว่าคุณมี ข้อมือที่เล็ก แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปใส่ นาฬิกาที่มันมีหน้าปัดเรือนใหญ่ๆแบบนั้นเนี่ยมันก็จะดูไม่เข้ากันนะหรือในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบข้อมือใหญ่ๆ แล้วคุณไปใส่ นาฬิกาที่มันมีหน้าปัดแบบ สามสิบสี่ สามสิบหก อะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับว่าคุณข่มขืนนาฬิกา ข้อที่สี่ ลดความเยอะของเครื่องประดับของคุณ คือลดความเยอะในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงเรื่องจำนวนและมันหมายถึงเรื่องของรายละเอียด มันหมายถึงเรื่องของลวดลาย คือสำหรับผมแล้วเนี่ย accessory ที่ดีสำหรับผู้ชายเนี่ยมันควรที่จะเป็นอะไรที่หนึ่งเลยเรียบง่าย สอง หรู สาม ดูแข็งแกร่ง เอาง่ายๆคือหลีกเลี่ยงเครื่องประดับที่มันดูแบบเยอะ ดูรก ดู extra จนเกินไปอ่ะ เช่น อาจจะเป็นเรื่องของสีที่มันเด่นจนเกินไป ลวดลายที่มันเยอะจนเกินไป ลายหินที่มันมีเยอะจนเกินไป ตุ้มตุ้มห้อยตุงติงตุงติงอะไรที่มันเยอะจนเกินไป เพราะมันจะทำให้การแต่งตัวของคุณเนี่ยมันดูแบบเฮ้ยโอ้อวดฉูดฉาด เยอะรก แล้วมันดูแบบผู้หญิงจนเกินไปอ่ะ คือนึกออกไหมคือเครื่องประดับสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มีลวดลายบรรจงอะไรแบบนั้นมันเข้าใจได้ แต่สำหรับผู้ชายเนี่ยมันควรที่จะเป็นอะไรที่ simple เรียบง่าย และดูดี คือถ้าเกิดว่าคุณแต่งตัวเสร็จใส่เครื่องประดับของคุณเสร็จใส่ accessory ของคุณเสร็จแล้วเซ็ตผมเสร็จแล้ว แล้วคุณดูที่กระจก แล้วอย่างแรกเลยที่คุณสังเกตได้ก็คือแหวนของคุณ เครื่องประดับของคุณเนี่ยนั่นคือคุณทำเยอะจนเกินไปแล้ว นั่นคือคุณใส่เยอะจนเกินไป พอเครื่องประดับเนี่ยมันควรส่งเสริมการแต่งตัว ไม่ใช่เป็นทุกอย่างในการแต่งตัว ข้อที่ห้า match accessory กับระดับความเป็นทางการของชุดของคุณ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆสุดเลยก็คือเรื่องของนาฬิกา คือนาฬิกาทุกๆเรือนเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาเท่าเทียมกันไง แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะ ง่ายๆเลยก็คือสังเกตที่สายของมัน ถ้าเกิดว่าสายนาฬิกาของคุณเนี่ยเป็นยางหรือซิลิโคนเนี่ยนั่นคือคุณต้องแต่งตัวกับชุดกีฬา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับกีฬา เช่นอ่ะง่ายๆ Apple Watch นั่นคือมันสร้างมาเพื่อคนที่เล่นกีฬาพวก Smart Watch อะไรแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่านาฬิกาของคุณมีสายเป็นเหล็ก เป็นเงิน เป็นโลหะ เป็นอลูมิเนียม เป็นสังกะสี เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นั่นคือมันเป็นนาฬิกาสำหรับ everyday อะที่คุณสามารถที่จะใส่ได้หลาย ๆ ชุด อาจจะเป็นแบบชุดที่มันทางการหน่อยเหมือนที่ผมใส่อยู่ อาจจะเป็นชุดที่แบบเฮ้ยคุณทำงานใส่เสื้อยืด ใส่เสื้อเชิ้ต กางเกงยีน กางเกงสแล็กกางเกงชิโน่อะไรแบบนั้น คุณก็สามารถที่จะใส่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความเป็นทางการมากที่สุดเนี่ย ผมก็แนะนำให้คุณใส่กับนาฬิกาสายหนัง คือนาฬิกาสายหนังเนี่ยข้อดีของมันคือมันสามารถที่จะใส่ได้ใน everyday และในเวลาเดียวกันเนี่ยมันสามารถที่จะใส่ได้กับชุดที่มันเป็นทางการมากที่สุดอะและนั่นก็เป็น ห้า กฎหรือเคล็ดลับง่ายๆ ที่ผมอยากจะแนะนำกับคุณในวันนี้ และถ้าเกิดสำหรับใครที่มีเคล็ดลับดีๆ ที่ผมไม่ได้พูดไปและอยากจะแชร์เนี่ยคอมเมนต์บอกคนอื่นๆข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่ามันมีอีกหลายๆ ข้อเลยที่คุณสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆได้ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี
Bodegas on the corner, let me see what's in store.
Bye.
Subway stations with the maps and the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on.